เอาละครับทุกคน วันนี้ CryptoMan จะมาคุยเรื่องข่าวร้อนๆ ที่สั่นสะเทือนวงการคริปโต และที่สำคัญคือมันเกี่ยวกับเหรียญโปรดของใครหลายคนอย่าง Dogecoin และบล็อกเชนสุดฮอตอย่าง Solana นั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า Dogecoin เนี่ยเป็นเหรียญมีมที่มีผู้คนชื่นชอบเยอะมาก แต่หลักๆ แล้วก็ทำงานอยู่บนบล็อกเชนของตัวเอง แต่ตอนนี้มีข่าวใหญ่ที่ว่า Wormhole ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเชื่อมโยงบล็อกเชนเนี่ย เขาได้ประกาศผนึกกำลังกับ PsyProtocol ที่เมื่อก่อนใช้ชื่อ คิว อี ดี Protocol และ RISC Zero เพื่อที่จะนำ Dogecoin มาวิ่งเล่นบน Solana ได้ ฟังดูแล้วเจ๋งใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เรามาดูที่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ อยู่ที่เทคโนโลยีสุดล้ำ สอง ตัวครับ หนึ่ง คือ Native Token Transfers ของ Wormhole ปกติเวลาเราเอาเหรียญจากเชนหนึ่งไปอีกเชนหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ Wrap Pet Token คือสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาเป็นตัวแทน ทำให้บางทีก็มีข้อจำกัดหรือปัญหาเรื่องการอัปเกรด แต่ NTT ของ Wormhole เนี่ยจะทำให้ Dogecoin ที่มาอยู่บน Solana ยังคงเป็น Dogecoin แท้ ๆ ได้ทุกประการเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน สุดยอดมากเลยนะครับแบบเนี้ย และตัวที่ สอง คือ Zero Knowledge Proofs จาก PsyProtocol และ RISC Zero อันนี้คือทีเด็ดเลยครับ เพราะว่า ZKP เนี่ยจะทำให้ Solana สามารถตรวจสอบข้อมูลจาก Dogecoin Blockchain ได้โดยตรง โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด หรือไม่ต้องไปพึ่งพาคนกลางเลยพูดง่ายๆ คือ มันจะสร้างสะพานเชื่อมที่ปลอดภัยโคตรๆมีความน่าเชื่อถือ แบบไม่ต้องไปไว้ใจใคร มันเลยทำให้ลดความเสี่ยงจากการถูกแฮ็กสะพานเชื่อมที่เคยสร้างความเสียหายมหาศาลมาแล้ว ในอดีตได้เยอะเลยครับ ทีนี้มาดูกันที่ผลกระทบกันบ้างครับ ว่าการที่ Dogecoin มาอยู่บน Solana ได้เนี่ย มันจะส่งผลดีกับผู้ถืออย่างเราๆกันยังไงกันบ้าง Dogecoin มีประโยชน์มากขึ้นเป็นกอง ลองจินตนาการดูสิครับว่า Dogecoin ที่ปกติเราก็เอาไว้จ่ายทิปกันบ้าง ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ บ้าง ตอนนี้มันจะสามารถเข้าไปอยู่ในโลก Decentralized Finance หรือเขามักเรียกย่อๆว่า DeFi ของ Solana ได้อย่างเต็มตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเพื่อรับดอกเบี้ย และการกู้ยืม การเข้าร่วม Liquidity Pools หรือแม้แต่การนำไปใช้ในตลาด เอ็น เอฟ ที และเกมบน Solana ได้ โอ้โห ประโยชน์ใช้สอยเพิ่มขึ้นแบบโคตรก้าวกระโดดเลยนะเพื่อนๆ รวมถึงทำให้ Solana จะคึกคักขึ้นอีกเยอะ การที่ Dogecoin ซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่าตลาดและฐานแฟนคลับใหญ่ขนาดแบบนี้ เข้ามาในระบบนิเวศของ Solana เนี่ย จะดึงดูดทั้งสภาพคล่องและผู้ใช้งานจำนวนมหาศาลเข้ามาใน Solana ครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าเม็ดเงินมหาศาลจาก Dogecoin จะไหลเข้าสู่ DeFi ของ Solana ได้ยังไงบ้าง มันจะทำให้ Solana มีความแข็งแกร่งและคึกคักมากขึ้นไปอีกครับ และยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับการเชื่อมโยงบล็อกเชน อย่างที่บอกไปครับว่า ZKP เนี่ยจะช่วยให้สะพานเชื่อมมีความปลอดภัยสูงขึ้นมาก ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีที่เคยเป็นฝันร้ายของหลายโปรเจกต์ นี่คือการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการโอนย้ายสินทรัพย์ข้ามบล็อกเชนไปอีกขั้นเลยครับ รวมถึงสะท้อนวิสัยทัศน์ของ Multi-Chain นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าโลกคริปโตกำลังมุ่งหน้าสู่ระบบ Multi-Chain หรือการที่บล็อกเชนต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นไม่ใช่บล็อกเชนใครบล็อกเชนมันอีกต่อไป Dogecoin ที่เป็น Proof of Work ก็สามารถมาทำงานร่วมกับ Solana ที่เป็น Proof of Stake ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่มันอนาคตชัดๆ เลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ Wormhole กำลังจะนำ Dogecoin มาสู่ Solana โดยใช้เทคโนโลยีสุดเจ๋งอย่าง Native Token Transfers และ Zero Knowledge Proofs ที่พัฒนาโดย PsyProtocol และ RISC Zero ครับ การผสานร่างนี้จะทำให้ Dogecoin มีประโยชน์ใช้สอยที่หลากหลายขึ้นในโลก DeFi ของ Solana ในขณะเดียวกันก็เพิ่มสภาพคล่องและความปลอดภัยให้กับระบบนิเวศของ Solana ด้วยครับ เป็นข่าวดีที่win-win ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว ส่วนตัวผมมองว่าข่าวนี้คือข่าวที่ส่งผลดีมากกับราคาของทั้งสองนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวร้อนๆที่ CryptoMan เอามาฝากในวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเห็นภาพรวมของ Dogecoin และ Solana ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญในวงการคริปโตแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญไปพร้อมๆกัน วันนี้ CryptoMan ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ